ดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากกันจาก2คนใจดีนะคะ คุณแม่ปุ๊ปิยมาศและคุณอ๊อฟชัชริศเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมออฟนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆที่เป็นวิตามินรวมนะครับกว่า 20 ชนิดแล้วก็แร่ธาตุมากมายแล้วก็มาพร้อมกับผู้ใช้จริงนะครับเป็นคุณแม่ของผมเองนะฮะคุณแม่ปุ๊ปิยมาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ไม่ใช่คุณแม่จริง คุณแม่ในการเคารพนับถือกันเดี๋ยวคนดูจะงง
ครับผม ครับผมคุณแม่ปุ๊เนี่ยก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานมากนะครับก็ใครๆก็รู้จักมาดามยี่หุบนะครับก็ต้องเคยดูนะครับเนี่ยโหสวยมากเลย
ค่ะ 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 ก็นานแล้วค่ะนี่ก็40 ปีแล้วมั้งคะรูปนี้
โอ้ครับผมแล้วตอนนี้คุณแม่ปุ๊อายุเท่าไหร่ละครับ
<laughs> ตอนนี้ประมาณตอนนี้73
73แต่ยังแข็งแรงอยู่เลย
ใช่ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยโรคประจำตัวก็จะไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่า
ครับ
ในการที่เราทำงานมานานนะคะแล้วอายุมากขึ้นมันก็จะมีปัญหาที่สำคัญของเราในตอนระยะหลังนี่ก็คือเรื่องการนอนไม่หลับ
ครับ ครับแม่
นอนแล้วชอบตื่นตื่นบ่อยมากตื่นแล้วนอนแล้วไม่หลับ กว่าจะหลับเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขในชีวิตเลย
ครับแม่
นะคะ แล้วก็พอตื่นมาตอนเช้าเราก็จะมึนหัววิงเวียน แล้วก็ไม่แจ่มใสไปทำงานก็ไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควร
ครับ
เพราะว่าร่างกายเราไม่สดชื่น สมองเราไม่ทำงานเต็มที่กับการอดนอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอะค่ะอดนอนนี่มันจะเกิดปัญหามาตลอดแหละ
ครับผม
นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผมก็รู้จักกับแม่ปูมานานนะครับมันก็เป็นพอดีกับที่ผมได้
อืม
คิดค้นตัวผลิตภัณฑ์ไวต้าแฟมตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือจริงๆแล้วมันมาจากครอบครัวจริงๆเลยนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่ของผมเองนะครับท่านอายุตอนนั้นอายุ65 นะครับ
อือฮึ
อยู่ๆเนี่ยท่านทานอาหารไม่ได้เลยนะครับ2
ค่ะ
เดือน ก็คือค่อยๆผอมลงเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกเนี่ยตามรูปเลยครับตอนแรกใช่ครับคุณแม่ตอนที่น้ำหนักลดไป10
นี่คุณแม่
กิโล
2 เดือน10 กิโล
ภายใน 2 เดือนลดลงไป 10 กิโลนะครับก็เลยพาคุณแม่เนี่ยไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านก็วินิจฉัยว่าคุณแม่เนี่ยเป็นภาวะขาดวิตามิน
อืม อืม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  อ๋อ
คือดังนั้นเนี่ย ผมอยู่ในวงการอาหารเสริมมาประมาณ10 ปีนะครับก็ทำการตลาดนะครับก็เลยคิดค้นตัวไวต้าแฟมตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว ค่ะก็วันนั้นอ่ะออฟมาเจอแม่แล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างสุขภาพแม่ก็บอกเล่าปัญหาที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออฟก็เลยบอกโอ้พอดีเนี่ยแม่
เหมือนกันเลย
ออฟทำตัวนี้มาก็คือไวตาแฟมต
ใช่คัรับ
วนี้อ่ะมันมีส่วนผสมเดี๋ยวออฟบอกเลยค่ะว่ามีอะไรมากเพราะมันสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับก็คือตัวนี้เนี่ยคิดค้นมาเพื่อทุกครอบครัวนะครับ
รวมอยู่เยอะมาก ค่ะ
มีทั้งวิตามิน A นะฮะที่ช่วยบำรุงสายตาวิตามิน
อืม
B ช่วยบำรุงระบบประสาทนะครับวิตามิน C เนี่ยช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายวิตามิน D ช่วยบำรุงกระดูกและฟันแล้วก็วิตามิน E นะครับช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆให้ดูชะลอวัยได้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมีวิตามิน
ค่ะ
K ที่ช่วยบำรุงเลือด
อันนี้สำคัญ
ครับผมนอกจากวิตามินแล้วนะฮะยังมีแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ
เลือดเนี่ย มันเยอะมากเอาเป็นว่าถ้าต้องการทราบเนี่ย
เอาตัวเด็ดๆเลยนะครับก็คือมีแมกนีเซียมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อ
เอาตัวเด่น นี่ กล้ามเนื้อ
ช่วยให้หลับสบายนะครับบำรุงประสาทด้วย
ถูกต้องค่ะ
มีคอลลาเจน type 2 อันนี้สำคัญครับ
อันนี้สำคัญข้อกระดูกต่างๆ
ครับผมก็
อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็มีตัวเซเลเนียมแล้วก็มี zinc นะครับตัวนี้ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดี
เลือดเนี่ยสำคัญมากนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็โอเคทุกอย่างเลยถ้าเลือดดีน้ำเหลืองดี
ครับผม ใช่ครับ คือ พอคุณแม่เนี่ยทานไปประมาณ3เดือนเนี่ยน้ำหนักกลับมาเหมือนเดิมได้
ค่ะ 3 เดือนนะคะ
ใช่ครับก็เลยเอามาให้กับแม่ปุ๊ลองทาน
นี่แหละแม่ปูจะบอกว่ารู้จักเพิ่งไปเจอออฟข้างหลังเนี่ยประมาณเกือบ2 เดือน
ครับแม่
นะคะแล้วก็คุยกันเรื่องสุขภาพ
ครับ
เราก็มีปัญหาเรื่องอย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะออฟก็เลยบอกโอ้พอดีมีตัวนี้ซึ่งทำให้คุณแม่คุณพ่อทานและออฟก็ทานด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งมันโอเคมากก็เลยมาให้แม่ทานแม่ทานแล้วก็โอเคพูดว่ามัน happy นี่ในความเห็นส่วนตัวนะคะที่เราได้ลองได้ทานมา
ครับแม่
ภายในระยะเวลา2 เดือนเนี่ย ประมาณสักเดือนกว่าๆเราเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วว่าเราอะหลับง่ายขึ้นหลับสบายขึ้นหลับลึกและไม่ตื่นง่ายๆเวลาดึกๆตื่นขึ้นมาแล้วสมมุติเราเข้าห้องน้ำส่วนใหญ่ผู้มีสูงอายุเนี่ยจะต้องเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จเรากลับไปปุ๊บเราสามารถหลับได้ทันที
ครับ ครับแม่ ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นประโยชน์มากๆมันก็สดชื่นตื่นขึ้นมาทุกอย่างในชีวิตของเรามันดูสดชื่นขึ้น
ครับผม
ทำงานสบายขึ้นคุณภาพของงานคุณภาพของชีวิตมันมีความสุขขึ้นมันได้สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาในชีวิต
ครับ ครับผมก็คือแค่ไวต้าแฟมเนี่ยนะครับแค่1แคปซูล
เนี่ยค่ะไวต้าแฟม
เนี่ยใช่ทานแค่หลังอาหารเย็นนะครับหรือว่าก่อนนอนใครที่ลืมนะครับก็คือทานก่อนนอนได้เลยแค่ แคปซูลเดียวนะครับผม คือ
ที่สำคัญนะแม่อยากจะบอกนิดนึงว่าเขาได้อย.นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอย.เนี่ยมันโอเคมากเลยในเรื่องความปลอดภัยนะคะรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ใช่เฉพาะผู้ที่แต่ผู้ที่ป่วยจริงๆก็คือต้องหาหมอกินยาแต่นี่ผู้ที่เริ่มมีอาการที่เราสามารถเยียวยาได้ดูแลได้นะคะหรือผู้ที่ยังไม่มีอะไรแต่พักผ่อนน้อยใช้ความมันจะมีความเครียดเยอะมันก็จะทำนอนไม่หลับกินไม่ได้ขับถ่ายไม่ดีตัวนี้ช่วยได้จริงๆค่ะไวตาเฟลสำหรับตัวเองนะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ก็ สำหรับ
ทานมา
ทุกท่านนะครับที่อยากดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับขอให้ไวต้าแฟมตัวนี้เป็นตัวบำรุงร่างกายของคุณพ่อคุณแม่นะครับมาวันนี้นะครับกับแม่ปุ๊มาพิเศษเลยครับ
มีอะไรมาให้ มีอะไรเอ่ย
ปกติไวต้าแฟม1กระปุกนะครับราคา590 บาทแต่เฉพาะรายการนี้นะครับแล้วก็
3
3กระปุกนี้เลยฮะแค่50สายนะครับ
50 สาย
50สายเท่านั้นนะครับลดเหลือแค่870 บาท
870 บาทจากราคา
จาก ราคาเต็ม 1,770 บาทลดให้900 บาทนะครับ
ลดไป900 บาท
โทรมาที่ 02-098-6025 นะครับย้ำนะครับ 02-098-6025 หรือโทรไม่ทัน add ไลน์มาที่ @thefam25 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ย้ำเลยนะครับ The Fam นะครับไวต้าแฟมเนี่ยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและคนที่ทำงานหนักนะครับย้ำโปรอีกครั้งครับแค่50สายเท่านั้น
50 สาย
50สายนะครับจาก
เร็วๆค่ะ
1,770 บาทเหลือแค่870 บาทลดไป900 บาทนะครับ 02-098-6025 นะครับ สแกน QR code ได้เลยครับ หรือว่า save ไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อย ทักไลน์มาก็ได้
ทักไลน์มาก็ได้ทักไลน์มาก็ได้ค่ะแต่ว่าแค่50สายแรกนะคะเพราะฉะนั้นต้องเร่งหน่อยนะคะอันนี้ขอพูดจากใจจริงว่าได้ทานเองเป็นผู้ใช้เองนะคะแล้วก็ได้เกิดความอย่างที่เล่าให้ฟังคือมันดีขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้กับตัวเองคือการนอนไม่หลับนี่มันทรมานมากแล้วมันทำให้ทุกอย่างในชีวิตเราแย่ไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายสภาพสมองสภาพของจิตใจทุกอย่างมันแย่หมดเพราะฉะนั้นคุณภาพของชีวิตมันแย่ลงถ้าเราได้นอนหลับนะคะมันก็กินได้ถ่ายได้สะดวกทุกอย่าง
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับแม่ ครับ ครับ ย้ำเบอร์นะครับ 020986025 นะครับ โปรพิเศษนะครับ 3 กระปุกแค่ 870 บาทนะครับ ไม่ถึง 1,000 บาทนะฮะ รีบเลยนะครับ 50 สายเท่านั้นนะครับ สแกน QR code ได้เลยครับ ขอบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่อยู่ที่บ้าน อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพดีเหมือนกับครอบครัวของผม เหมือนกับแม่ปูปิยมาศนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นครอบครัวของไวต้าแฟมเหมือนกัน โทรมานะครับ 020986025 นะครับ 50 สายนะครับ
50สายค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ โปรเด็ดโปรดีเคล็ดลับสุขภาพแบบนี้นะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ